สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาเก็บตกบรรยากาศนะคะว่าพี่สาวจีนน่ะเขาไปงาน vivo อ่ะเขาเล่นมุกอะไรแล้วทำพี่หลิงถึงกับแบบ คือเล่นมุกอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะบางทีโยนมุกมานะแล้วการที่เราขนาดคนไทยเล่นมุกกันเองอ่ะ ถ้าคนที่แบบไม่ชอบเล่นมุกอะไรมันตามไม่ทันเหมือนกันนะเอก็เป็นคนที่ไม่ค่อยทันมุกเหมือนกันนะเข้าใจป่ะแล้วคุณคิดดูในขณะที่พี่หลิงอ่ะมุกนะโดนแฟนคลับชาวไทยก็ชอบโยนมุกไทยให้ใช่ป่ะมุกแบบให้พี่หลิงแบบตอบออกมาอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยมุกไทยคนจีนก็เล่นมุกกับพี่หลิงด้วยกูจะบ้าตูจะบ้านะคะเทคสอง ตรูจะบ้านะพี่หลิงโดนเล่นมุกทั้งไทยทั้งจีนเลยเดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูกันว่าพี่สาวจีนเขาเล่นมุกอะไรกับพี่หลิงโอเคป่ะ ขำๆนะไม่ซีเรียสแบบคลิปนี้แบบเอาฮาเฉยๆโอเคนะก่อนจะไปดูกันว่าเขายิงมุกอะไรใส่พี่หลิงในงานวัน vivo นะคะก็มาตรงนี้ก่อนเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ต้องการช็อป vivo เนอะ vivo V60 หรือว่า V ไหนก็ได้นะคะแต่ V60 เป็น V ที่ท่านเลือกอะไรอะเอเป็นรุ่นที่พี่หลิงน้องออมเลือกแล้วว่าใช่นะก็คือเป็นรุ่นที่พี่หลิงได้เป็นนะคะพรีเซนเตอร์เป็น Friend of vivo เนี่ยแหละ V60 อะไรใดๆแล้วแต่งบประมาณตามกระเป๋าถ้าต้องการแบบว่าอยากเปลี่ยนมาใช้ นะ vivo ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะแบรนด์ที่นำเสนอเหมือนกันเพราะเห็นเพื่อนๆในช่องหลายท่านก็บอก vivo ใช้ดีแต่ A ว่า vivo น่าจะถ่ายรูปสวยอะ อย่างน้อยเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะสวยกว่า Apple อะ <laughs> เดานะ Apple นี่โอ้ยนะทำเอาเป็นคนไม่อยากเซลฟี่เลยอะ <laughs> นะคะอ่ะใดๆนะคะสามารถช็อปผ่านช่อง ATube ได้นะ คือถ้าสังเกตนะใครเล่นผ่านเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะมันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอมันจะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บหลังจากนั้นก็เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่งเดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะพาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยไม่ว่าจะ vivo หรือ V ไหนอะไรใดๆนะคะไปตามกันได้แต่ถ้าท่านไหนดูผ่านเวอร์ชันมือถือค่ะก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองก็จะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติมเอ๊ะ A พูดไปหรือปะ ก็คือใครดูผ่านเวอร์ชันชักจะเมินโทษนะคะใครดูผ่านเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ให้สังเกตมุมซ้ายล่างมันจะมีว่า คลิกดูผลิตภัณฑ์ส่วนใครดูผ่านเวอร์ชันมือถือมันจะอยู่ใต้ล่างคลิปมันจะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติมต่างกันเล็กน้อยคลิกเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะเจอสินค้าถ้าเอไม่ลืมเอจะปัก vivo ไว้ให้ช่วงนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นท่านก็เลือกจิ้มไปสัก V หนึ่งจะ vivo ไหนก็ได้เดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะพาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee นะคะ แค่นั้นแหละอ่ะมาถึงเรื่องของเรามาดูคลิปกันก่อนเลยมะนะดูคลิปเสร็จอ่ะเอพูดคร่าวๆแล้วกันคือเจ้าของโพสต์เนี้ย เขาเล่นมุกอะไรกับพี่หลิงเขาเล่นมุกนี้ค่ะเดี๋ยวเอเล่าก่อนเดี๋ยวค่อยไปฟังนะคะว่าพี่หลิงทำหน้าไง เขาเป็นเจ้าของโพสต์บอกว่าเพื่อนฉันน่ะบอกพี่หลิงบอกว่าส่งอีเมลไปหาพี่ตะวันแล้วแต่พี่ตะวันไม่เห็นตอบกลับเลยอ่ะ ให้พี่หลิงไปช่วยบอกพี่ตะวันหน่อยได้ไหมนะคะแล้วพี่หลิงก็ทำหน้าครุ่นคิด ครุ่นคิดก็คือครุ่นคิดนั่นแหละนะคะ แล้วในที่สุดพี่หลิงก็เก็ตมุกค่ะแล้วก็ทำสีหน้าแบบนะคะส่วนเหมาเหมา เหมาเหมาคืออะไรคือใครอะเอจะใครล่ะคะก็น้องออมนั่นแหละค่ะส่วนเหมาเหมาก็ไปทำท่าน่ารักน่ารักตลกอยู่ข้างหลังพี่หลิงคือแบบ นะ อะไรก็ไม่รู้มาคราวนี้มาดูหน้างานกันว่านะคะพี่หลิงทำหน้าครุ่นคิดยังไงแล้วเหมาเหมามาทำท่าทางตลกข้างหลังยังไงมาค่ะมาดูพร้อมกันค่ะ
我 send 封 email 俾台灣，但係佢未覆我啊。
มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมนะคะพี่หลิงก็จะทำหน้างงๆตามสไตล์แบบจะขมวดคิ้วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ always wonder สมแล้วที่คุณ CEO always wonder แบบว่า ทำไมคือแบบหมดภายใน3นาทีด้วยเหรอเหมือนควงคีโรสอย่างนี้เลยเหรอ นะคะหลายคนอยู่เมืองนอกบอกอยากได้พี่หลิงเปิดพีหน่อย นะ ไม่ใช่ควงคีโรสนะAlways wonder คอลเลคชันนี้สวยค่ะ เอชอบเนี่ยโอ้โหแล้วรู้สึกจะแพงสุดเลยนะเอชอบผ้าห่ม blanket นั่นน่ะผ้าขนหนูหรือผ้าห่มอ่ะผ้าน่าจะผ้าห่มอ่ะ blanket สวยพอไปดูราคาโอ้แม่เจ้าตาเรานี่ถึงจริงๆถ้าเอดูไม่ผิดรู้สึกจะใช้ได้ two way ด้วยป่ะ ผ้าห่มนั้นน่ะเนาะโอ้โหผ้าห่ม 2,000 กว่าบาทอ่ะโอ้ นะมีใครสอยผ้าห่มบ้างคะผ้าแบบใช่ผ้าห่มเปล่าเอว่าผ้าห่มแบบว่าไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปอ่ะนะสวยโอ้นะแฟนต่างชาติอยากได้โดยเฉพาะเสื้อ ดอกอะไรคะพี่หลิงมีมาบอกยังดอกอะไรคะ สวยคอลเลคชันนี้สวยแล้วก็เป็นแนววัยรุ่น <laughs> นะคะ ตามกันทันไหม บางคนบอกไม่รู้ประชุมอยู่กลับมาอีกทีอ้าวหมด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  นะเอว่าเดี๋ยวพี่เขาก็เปิด pre แหละเดี๋ยวพี่เขาก็เปิด pre แหละนะคะเพียงแต่ว่า แฟนต่างชาติบ่นบอกว่าทำน้อยจังเลยพี่หลิงทำไมทำน้อยอย่างนี้แล้วแฟนต่างชาตินะกำลังคลิกเลือกวิธีการชิปปิ้งอยู่เอาออกมาอีกทีเอาหมด อดจ้า นะจ๊ะ เอว่าเดี๋ยวก็มีเปิด pre เดี๋ยวรอพี่เขาหน่อยละกันนะอ่ะกลับมาเรื่องนี้ยังไงคืออะไร นะคะ มาดู feedback กันหน่อยกับงาน vivo หลายคนบอกงานนี้คนไทยเราก็บอกว่าสวยดีทรงนี้รวบบ้างอะไรบ้างใช่ไหมสมมติบอกว่าสวยสวยสวยเดี๋ยวมาฟังแม่จีนว่าเขาเห็นว่าไง นะคะเขาบอก เสา พี่จินหลายคนก็บอกว่าสวยเขาบอกว่าพี่หลิงสวยจังเลยอ่ะลุคนี้น่ารักจังเลยอ่ะ คือไม่ค่อยนะที่จะเห็นพี่หลิงรวบผมอะเนาะ เขาบอก งานนี้มีปัญหาเรื่องแสงเหรอคะทำไมมันถ่ายออกมามันดูมืดจังเลยคะดูพี่หลิงน้องออมแบบไม่ค่อยสว่างแบบ ไฟสปอตไลท์ไม่พอหรือไงเขาบอกดูมืดค่ะดูมืดนะคะ เจ้าของคนที่ถ่ายออกมาเขาเลยบอกว่า หน้างานอะรู้สึกไฟมันน้อยนะถ่ายออกมามันเลยมืดหน่อย นะ อันนี้บอกแต่คนนี้ก็ฟังหูไว้หูนะมันเป็นเรื่องของปัจเจกนะเขาบอกว่า พี่หลิงแต่งหน้าทำผมแบบนี้ดูโทรมจังเลยอะ เอาจริงนะพี่หลิงนะผมอันเนี้ยมันดูมันก็ธรรมชาติมันก็ทรงซ้อเหมือนกันแหละ นะทรงซ้อแบบสะใภ้จีนอะไรที่เขาชอบแซวน้องออมกันอะกึ่งทรงซ้อแล้วนะคะแต่ผมข้างหน้าเอว่ามันตกลงมาเยอะนิดนึงเออยากให้พี่หลิงทำทรงนี้มากกว่ามีผมมาแปะข้างหน้าแต่มันแปะแนบไปกับหน้าผากแต่มันเอายังไง แปะเข้าไปปุ๊บนี่คือแบบมันดูแพงมันดูไฮแต่เอไม่รู้มันเอาไปหรือยังแต่ยังไม่เคยเห็นพี่หลิงทำทรงนั้นเลยพี่หลิงกับน้องออมอะนึกออกป่ะผมคล้ายๆทรงนี้พี่หลิงแหละแต่ข้างหน้ามันจะหวีแปะหน้าผากออกมานิดแบบนิดนึงอะข้างนึงอะสวยทำแล้วมันจะดูแพงดูแบบแต่เข้าใจอารมณ์ feeling อาจจะแบบว่า feeling ของ vivo อันนี้อาจจะออกแนวแบบชิลๆสบายๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเออยากให้สักงานหนึ่งพี่หลิงแบบว่าพี่หลิงหรือน้องออมก็ได้ ทำทรงนะรวบรวบหรือ ส่วนมากรวบมาจะรวบไม่รวบก็ได้แต่ว่าข้างหน้ามันแบบว่าผมแปะลงมามันคงเอาแล้วมั้งเห็นเดี๋ยวนี้ดาราไม่ค่อยทำกันแล้วแต่เอชอบนะแล้วมันไม่ต้องมาปกหน้าอะไรอย่างเงี้ยมาก นะ แต่คนนี้ก็บอกหลิงหลิงดูโทรมมากเลยแต่งหน้าแบบนี้แต่หลายๆคนก็บอกว่าเปลี่ยนแต่งหน้ามาอย่างนี้บ้างก็สวยดีใช่ไหมแล้วแต่คนค่ะเป็นเรื่องปัจเจกจริงๆนะ เกี่ยวกับเรื่องสไตล์การแต่งตัวแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ใดๆพี่หลิงรวบผมบ้างก็ดีค่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนอะจะได้ไม่น่าเบื่อ ไหนมาดูซิ อันนี้บอกการแต่งหน้าแนวนี้ค่อนข้างคล้ายกับฟินจือเล่ก็ดาราบ้านเขานะเราก็ไม่รู้จักบอกแต่ฉันว่ามันมีปัญหาไฟนะไฟมืดมากเลยเธอ ก็ว่ากันไป ทำไมหลิงหลิงผอมลงอีกแล้วอ่ะเอกับโมพี่หลิงอ้วนขึ้นหน่อยแล้วนะ ดูแข็งแรงขึ้นหน่อยแล้วนะมีอยู่ช่วงนึงช่วงนั่นแหละที่ไม่สบายแล้วงานโหมงานหนักยังไม่ชินด้วยอ่ะ แล้วที่ไปแฟนมิตเวียดนามนั่นน่ะอันนั้นน่ะผอมจริงผอมจัง นะ อันนี้เอว่ามีน้ำมีเนื้อขึ้นมาหน่อยแล้วนะ ดูจากบางรูปหน้าพี่หลิงจะกลมๆหน่อยดูสวยดีค่ะแต่ว่ารูปร่างยังผอมอยู่ นะ บอก คลิปนี้เขาเล่นมุกอะไรกันนะเธออธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิเนี่ยขนาดคนจีนเองเขาก็ยังไม่ทันมุกกันเลยนะ คนไทยทันมุกกันมะ ไม่ทันนะเอทันอ่ะใครทันก็ทันใครไม่ทันมาฟังตรงนี้ค่ะเขาอธิบาย ก็นี่ไงแฟนๆบอกว่า ส่งอีเมลไปหาตะวันแล้วตะวันก็คือชื่อพี่หลิงในบทละครแต่ว่าพี่หลิงไม่เห็นตอบกลับเลย คนที่เขามาถามบอก ก็ยังไม่เก็ตอ่ะต้องการจะสื่ออะไรเหรอเธอเขาอธิบายแบบคำๆอ่ะเนอะ อีกคนหนึ่งก็เลยเข้ามาค่อยๆอธิบายอย่างละเอียดเลยค่ะบอกว่าเธอมาฉันจะเล่าให้ฟังคือในซีรีส์นะมันมีการเปิดเผยอีเมลของพี่ตะวันใช่ป่ะตามเรื่องอะนะแฟนๆน่ะก็เลยส่งอีเมลไปหาพี่ตะวันแล้วเนี่ยก็เลยมาบอกพี่หลิงไปบอกพี่ตะวันหน่อยให้เช็คเมลหน่อยวงเล็บก็ล้อเล่นกับพี่หลิงนั่นแหละ เก็ตมุกยังเก็ตมุกยังนะคะใครทันก็ทันไม่ทันก็เนี่ยเขาอธิบายให้แล้วก็คือในเรื่องมันมีการเปิดเผยอีเมลพี่ตะวันแล้วแฟนชาวจีนเขาเขียนส่งไปจริงๆไม่หรอกจริงไม่จริงไม่รู้แต่เขาเล่นมุกว่าไม่เห็นมีใครตอบกลับเลยอ่ะอีเมลนั้นน่ะให้พี่ตะวันให้พี่หลิงไปบอกพี่ตะวันตอบกลับหน่อยเขียนไปหาแล้วทำไมไม่ตอบ ตอนแรกพี่หลิงก็ไม่ get นะคะแล้วพี่หลิงก็แบบตอนจะเดินไปแล้วค่อย get แล้วก็หัวเราะนะ บอก อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อฉันพอดีฉันไม่ค่อยได้ใส่ใจตรงที่อยู่อีเมลอ่ะอ๋อ get ละ get ละ อธิบายอย่างนี้คือ get เลยเนาะนะคะก็คือเล่นมุกนี้ อีกคนนึงบอกเข้ามาบอก ฉันว่าหลิงหลิงไม่เข้าใจภาษา นั่นนะคะ คนโพสต์เข้ามาบอกว่าเธอ คนที่ถามพี่หลิงเขาถามภาษาจีนกวางตุ้งมันก็เป็นเรื่องเข้าใจได้นะว่าพี่หลิงกำลังจูนอยู่คิดอยู่เพราะว่าในงานอ่ะมีคนคุยมีเสียงคุยกันจ๊อกแจ๊กจอแจมากมายแล้วก็เวลาคนคุยพี่หลิงอ่ะเข้าใจปะเดี๋ยวก็โยนกวางตุ้งเดี๋ยวก็โยนไทยเดี๋ยวก็โยนอังกฤษเดี๋ยวก็โยนจีนกับอะไรก็ไม่รู้มั่วตัวไปหมด พี่หลิงต้องมีสตันบ้างแหละถูกนะคะเขาบอกพี่เขาถามพี่หลิงเป็นกวางตุ้งพี่หลิงก็จูนอยู่มั้งแล้วก็ยัง เล่นมุกเข้าไปอีกมันก็ต้องจูนหน่อยเนาะ ประมาณอย่างเงี้ย โหฉันดูท่าแล้วแฟนๆพี่หลิงเมืองจีนน่ะคนจีนน่ะดูท่าไม่กลับมาแล้วมั้งไม่กลับมาเมืองจีนแล้วมั้งเห็นปักหลักตามพี่หลิงน้องออมไปงานทุกอีเวนต์เลยบอกไม่กลับมาจีนแล้วมั้ง นะ <chuckles> บางคนเข้ามาก็บอกไม่เข้าใจมุกอะไรนะคนจีนเขายังไม่เข้าใจมุกกันเลยอะนะแต่ตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วเนอะว่าเขาเล่นมุกอะไรกัน อันนี้ก็ไม่รู้เล่นมุกอะไรกันคนจีนเอก็งงแต่ไม่ต้องไปอ่านละกันคือเขาพูดแล้ววนไปวนมาบอก คล้ายๆว่าจะเบี่ยงเบนความสนใจเหรอเขาบอก เอาจริงๆฉันไม่ได้สนใจหลิงออมเท่าไหร่หรอกฉันก็แค่แกล้งทำเป็นว่าหลงรักหลิงออมนู่นนี่นั่นทั้งหมดทั้งมวลเป็นแผนของฉันนะอย่ามาบอกใครนะฉันมีแผนของฉันอยู่พูดลอยๆอะไรก็ไม่รู้อีกคนนึงยังอุตส่าห์มีคนตอบนะบอกว่า ฉันเข้าใจแผนเธอ อะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยนะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาต่อกันอะไรดีเอาตรงนี้หน่อยมะติ่มซำพี่หลิงอ่ะสรุปอ่ะงวดนี้เขาบอกว่าพี่หลิงได้รับการสถาปนาเลื่อนขั้นเลื่อนยศนะคะได้เป็น ถ้าแปลเป็นไทยน่าจะได้เป็นโฆษก แต่ครั้งแรกได้เป็นอะไรเอจะไม่ได้นะขี้เกียจไปหาแล้วด้วยเอาพูดกันตรงๆเลยเหรอพูดกันตรงๆเลย <chuckles> ขี้เกียจไปหาแล้วงานติ่มซำครั้งแรกพี่หลิงได้ยศอะไรเอจะไม่ได้แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าพี่หลิงได้เลื่อนยศเป็นโฆษกให้แบรนด์เต้าเซียงแบรนด์ติ่มซำนั้นล่ะและแบรนด์ติ่มซำทำถึงมากค่ะคือเขาใช้กลยุทธ์การตลาดด้วยการนะคะเอาคลิปวิดีโอพี่หลิงเนี่ยโฆษณาของพี่หลิงเนี่ยไปฉายตาม จอมอนิเตอร์ตามลิฟต์อะตามลิฟต์ของเมืองใหญ่ นะคะแล้วก็ตามสำนักงานนู่นนี่นั่นตามแต่ละตึกอะแต่ละตึกใช่ไหมเมืองจีนเขาตึกสูงอะไรจะตายคือคนขึ้นลงลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นโฆษณาพี่หลิงเลยนะเขาบอกว่าเต้าเซียงนะคะ collab กับควงหลิงหลิงจะเสิร์ฟติ่มซำนะให้กลายเป็นความโรแมนต์ออกมา โดยการจะถ่ายทอดไปบนสื่อหลักๆนั่นก็คือลิฟต์ต่างๆบนลิฟต์มันก็ต้องเห็นกันบ้างล่ะใช่คนเวลาขึ้นลิฟต์นะเวลารอลิฟต์ แล้วก็ดูลิฟต์ว่าลิฟต์ถึงชั้นไหนแล้วเขาไม่ได้จะได้มัวแต่ดูมือถือเท่าไหร่มีบ้างดูมือถือแต่ว่าถ้าเราไปคนเดียวส่วนมากเราก็จะรอดูลิฟต์โน่นลิฟต์นั่นว่าแบบ ถึงชั้นไหนแล้วใช่ป่ะต้องได้เห็นพี่หลิงต้องได้เห็นพี่หลิงเขาบอกครอบคลุม10เมืองใหญ่ทั่วประเทศมากกว่า10,000จอ เขาบอกอย่างนี้จะดึงดูดสายตาประชากรได้มากกว่า เดี๋ยวนะเอก็ ต้องคำนวณเลขดีๆเดี๋ยวกันนะ กี่ล้านเนี่ย สายตากี่ล้านจ้าเดี๋ยวเอมาดูนิดหนึ่ง กี่ล้าน 90,000 เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆ แป๊บ กี่ล้านเดี๋ยวแอบแป๊บนึง 9,000 หมื่นคือเท่าไหร่ 9 เดี๋ยวเอปิดเสียงนะ 9,000 หมื่น 90 ล้านป่ะ ดึงดูดสายตาครอบคลุมประชากรก็คือน่าจะดึงดูดความสนใจได้90 ล้าน 9,000 หมื่นอ่ะ 9,000 หมื่น ใช่ 90 ล้าน น่าจะเข้าถึงประชากรได้ถึง 90 ล้านตาม 10 เมืองใหญ่ ตามตึกสูงเป็นหมื่นกว่าที่นะคะ เป็นไงล่ะ คือติ่มซำต้องถึงแล้วติ่มซำมันเป็นอะไรที่ ทุกคนต้องเป็นอะไรเมนูที่ทุกคนอยากกินอยู่แล้วอะนะ เต้าเซียงเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นติ่มซำกวางตุ้งระดับ high-end นะคุณ ระดับ high-end ไหนดูซิ เดี๋ยวนะ เนี่ยไปหลายเมืองใหญ่เลย เซี่ยงไฮ้ กวางโจว ชิงเต่า ฉาง 10 เมืองใหญ่อะนะ เซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง ฉางซา กวางโจว กวางตง ใช่ไหม โอ้ยเยอะแยะ ตะแป๊ะไก่ชิงเต่า ก็ประมาณ มีเมืองที่น้องไปงานอีเวนต์ด้วยเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะ ไหนๆมาดูซิ ตามเมืองใหญ่ไปติดอยู่ตามลิฟต์เลยค่ะ เนี่ย แล้วเขาถ่ายทำ marketing เขาดีเนาะ เราดูเป็นแบบอย่างได้ มันทำดูแล้วมันน่าสนใจ ไม่ใช่เอาแค่แบบ ดาราศิลปินมาเฉิดฉายนั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งต้องทำอย่างนี้ด้วย แล้วมันดึงดูดสายตานะว่า เอ๊ะ เขาดูอะไรกัน อะไรอย่างเงี้ย แปลกดีอะ คนไทยเลียนแบบการตลาดเมืองจีนได้นะ เขารู้ เขาแบบ เขานำหน้า เขาเป็นสุดยอดนักขายของโลกอะ เมืองจีนอะต้องให้เขา สุดยอดนักขายของโลกเนี่ย A Fine Romance พี่หลิงมาในนาม ครั้งนี้มาในนามโฆษก และเป็น A Fine Romance ติ่มซำระดับ High End Premium สุดๆจ้า ทำดีทำถึงนะคะ เนี่ยเขาบอก 10 นะ จะถ่ายทอดไป 10 เมือง นะ หมื่นกว่าจอ เปิดตัวโฆษณานี้เลย แต่เอไม่เห็นยอดขาย มียอดขายมาสงสัยยังไม่ขายมั้งแค่เปิดตัวพี่หลิงเฉยๆว่าเป็นโฆษกให้เอเดานะ คุณรู้ป่ะ แต่จะว่าไม่มีขายก็มีป่ะ เพราะว่าเนี่ยโฆษก ในต๊อกต๊อก เอว่าต๊อกต๊อกนะ ในต๊อกต๊อกเมืองจีนอ่ะ เขาบอกว่าบอสอ่ะ ยังบอส ก็คือเจ้านายของเต้าเซียงอ่ะ เขาใส่เสื้อ Always Wonder ในการไลฟ์ด้วยเว้ย เนี่ย น่ารักเนอะ สงสัยจะเป็น หนุ่มวายเหรอ <laughs> ไม่รู้อ่ะ เนี่ย ใส่เสื้อพี่หลิงอะ Always Wonder Collection หนึ่งอะ Collection วันเกิดนะ ถ้าจะไม่ผิดเราก็แบบเอามาไลฟ์ น่าถ้าอย่างนั้นน่าจะมีขายป่ะ หรือว่าแค่เปิดตัว เอว่าเขาคงไม่ไลฟ์เฉยๆ เขาคงขายด้วยอะนะ แต่เขาเอไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นข้อมูลว่ายอดขายอะไรใดๆเท่าไหร่ นะคะ ไหนมาดูซิ เดี๋ยวนะ เขาบอกเนี่ย งานเนี้ย หลิงหลิงได้รับการอัปเกรดเป็นโฆษกของแบรนด์ทั้งหมด เขาอาจจะมีหลายแบรนด์ก็ได้เนอะ แล้วคราวนี้มีแฟนของพี่หลิงคนนึงค่ะ บอกอย่างนี้นะ เขาบอกว่า เขากำลังดูอย่างนี้ บอกว่าถ้าทุกคนคิดว่าข้อมูลในเวปัวของหลิงหลิงดูดีอ่ะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน คล้ายๆว่าเลเวลของพี่หลิงอ่ะ ในเวปัวอยู่ในแรงที่ดีมากเลยอ่ะ เขาบอกนั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนนะเว้ย อย่างที่เคยบอกไปแล้ว นะคะ Super Talk ของหลิงหลิงอ่ะ Super Topic มั้ง เขาน่าจะใช้คำนี้ เอก็ไม่ได้เล่นเวปัว น่าจะ Super Topic ถ้าผิดขออภัยนะ แต่ประมาณเนี้ย ของหลิงหลิงอ่ะ ในเวปัวเป็นระเบียบที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย เพราะว่ามีการแบ่งหน้าที่บทบาทกันอย่างชัดเจน บางคนก็ไปดูแลในส่วนของข้อมูลรายวัน บางคนก็ไปทำงานบนแพลตฟอร์มของต่างประเทศ บางคนก็ report anti-fan คือแบ่งบทบาทหน้าที่ชัดเจนเลย บางคนก็คอยชี้แจงเรื่องข่าวลงข่าวลือต่างๆนะคะ และบางคนก็เน้นแบบว่าแชร์คอนเทนต์นู่นนี่นั่น คือทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง มีหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเอง คือแบ่งบทบาทกันอย่างชัดเจน แล้วก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้รู้เป้าหมายอันนั้นนะคะ ด้วยความรักหลิงหลิงอย่างแท้จริง ก็เลยเต็มใจสละเวลามาทำให้ และมีความพยายามเพื่อให้แน่ใจว่าหลิงหลิงอ่ะ จะได้แรงอ่ะ จะได้แบบมีข้อมูลแบบว่าสุดปึก เราจะได้อยู่แรงดีๆในเวปัว เพื่อให้คนจีนอ่ะรู้จักหลิงหลิงมากขึ้น แล้วหลิงหลิงจะได้มีโอกาสได้งานนู่นนี่นั่นมากขึ้นนะ นั่นคือเหตุผลที่ข้อมูลเวปัวของหลิงหลิงอ่ะมั่นคงแล้วก็แข็งแกร่งเสมอมาเห็นไหมเวลาเขาจัดอันดับอะไรพี่หลิงจะติดเข้าไปแบบว่า ก็ติดอยู่ในกลุ่ม A-list ของประเทศเขาเลยอ่ะ นั่นก็เพราะว่าการจัดระเบียบหน้าที่ ของคนรักพี่หลิงอ่ะที่เมืองจีนในเวปัวเขาทำกันอย่างดีเขาแบ่งหน้าที่กันคนนั้น มีหลายหน้าที่ตามที่เอบอกไปหลายหน้าที่เลยนะ เขาบอกแต่พอหันมาดู IG เว้ย Instagram เขาบอกสถานการณ์กลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เขาบอกทุกครั้งที่ยอด engagement ของหลิงหลิงต่ำ แฟนๆหลายคนก็จะรู้สึกเป็นห่วงกังวล คำถามก็คือมีใครสนใจข้อมูลใน IG ของหลิงหลิงบ้างไหม มีการวางแผนอะไรไหมว่าจะต้องทำยังไงเพื่อรักษายอด engagement EMV ของหลิงหลิงจะรักษาไว้ยังไง มันก็น่าเศร้านะที่ฉันรู้สึกว่าไม่มีใครมาทำตรงนั้นเท่าไหร่อ่ะ ส่วนใหญ่ก็แค่โพสต์บอกทุกคนว่าเป้าหมายคืออันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอทำไม่ถึงก็ปล่อยไปแป้วไป นะ ไม่ว่าโพสต์ของหลิงหลิงจะสำคัญแค่ไหน แต่ว่าใน IG ก็เหมือนทำกันแบบไม่ค่อยไปใส่ใจอะไรตรงนั้นน่ะ เหมือนกับว่าโพสต์ลอยๆแล้วก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เขาบอกแต่ฉันบอกเลยนะ ในสัปดาห์แฟชั่นวีคที่ใกล้เข้ามาแล้วอ่ะ หากยังคิดและทำแบบเดิมโดยไม่วางแผนให้แบบชัดเจนแบ่งกันหน้าที่อ่ะ นะ ถ้ายังทำอย่างนี้อยู่อ่ะ เขาบอกว่า ไม่ว่าจะวางแผนแล้วหรือว่าไม่ลงมือทำอะไรอย่างเงี้ย ทฤษฎีอะไรพูดออกมามันก็ไม่มีความหมาย นะ ข้อมูลแรงอะไรมันจะไม่มีการเคลื่อนไหวอ่ะ แล้วค่า EMV ของพี่หลิงก็จะไม่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างนั้นจริงๆ ห้ามโทษใคร เพราะว่าตั้งแต่ต้นจนจบ ทีมของคนรักหลิงหลิงอ่ะไม่เคยให้คุณค่ากับ IG อย่างแท้จริง และก็ไม่เคยใส่ใจกับ EMV ของเธอเลยด้วย นะ ไงต่อ เขาบอกว่า เดี๋ยวนะ ใครๆอ่ะก็พูดถึงทฤษฎีได้ว่ามันต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สิ่งที่คาดหวังว่าจะได้เห็นก็คือ มีทีมที่ใช้ทฤษฎีนั้นพร้อมกับแผนการที่มันเป็นรูปธรรม แล้วก็ช่วยกันทำให้แฟนๆอ่ะ คือมีตัวนำอ่ะ มีตัวนำในการวางแผนว่าจะต้องไปให้ถึงเป้าหมายนั้นได้ยังไง แล้วก็พาทีมอ่ะให้ร่วมกันทำงานกับ ข้อมูลตรงนั้นนะคะ แทนที่จะโพสต์แล้วก็บอกว่า ทำให้สำเร็จนะ EMV อ่ะ เน้นความเร็วไม่รอช้า นะคะ และสำหรับแฟนๆที่กำลังเป็นห่วง แทนที่จะเป็นห่วงตื่นตระหนกตกใจ ทำไมไม่ลองหาทีมที่ใช่แล้วนั่งคุยกันแล้วลงมือทำกันดูล่ะ คือแบบ ไม่ต้องรอแต่ทีมแอดมินบ้านพี่หลิง บ้านเดี่ยวพี่หลิงหรืออะไรใดๆก็ได้ แต่ว่าถ้าเรารักหลิงหลิงในกลุ่มแฟนๆกันเองเราอาจจะร่วมมือกันนอกรอบแล้วก็ช่วยกันแชร์ เขียนโพสต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใดๆก็ได้เอก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะ ทำหน้าที่เหมือนเลียนแบบในเวปัวเขาก็ได้ที่เขาบอกมีกี่หน้าที่นั่นน่ะ เขาบอกว่าสำหรับแฟนๆที่เอาแต่กังวลตื่นตระหนก ตกใจเฮ้ยทำไมของพี่หลิงมันไม่ค่อยมี engagement อะไรนู่นนี่แทนที่จะตกใจเอาเวลานั้นน่ะนะคะมาลงมือทำ นะหาทีมที่ใช่แล้วมาร่วมมือกันทำ เขาบอกตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลืออีกเดือนก่อนถึงสัปดาห์แฟชั่นวีค เขาพูดอย่างนี้นะหากมีความตั้งใจจริงก็ยังมีเวลาเหลือเฟือในการให้เตรียมตัว และนี่ไม่ใช่เรื่องของการชนะหรือว่าการแพ้แต่มันเป็นเรื่องของการทำให้หลิงหลิงได้รับการยอมรับมากขึ้นในวงการแฟชั่น ยิ่งค่า EMV ของหลิงหลิงสูงขึ้นเท่าไหร่หลิงหลิงก็จะยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้นเท่านั้นและผู้คนในวงการแฟชั่นก็จะรู้จักหลิงหลิงมากขึ้นเท่านั้นปลอ.
ตลกดีที่เวลาแฟนๆทุ่มเทกับข้อมูลอย่างเต็มที่ ก็มักจะมีคนออกมาบอกว่าวิธีนั้นผิด นู่นผิด นี่ผิด นั่นผิด เพราะดูเหมือนทุกคนจะร่วมมือกันมาเป็นน้ำหนึ่งน้ำ อะไรนะ น้ำหนึ่งน้ำเดียว น้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันไม่ได้ คือพอมีคนเริ่มจะทำก็บอกว่า นี่ผิด ตรงนั้นผิด อะไรอย่างเงี้ย บอกว่าก็เลยได้แค่หวังว่าช่วง Paris Fashion Week ทุกคนจะทุ่มเทกัน มาร่วมมือกันนะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย คืออย่าเสียสามัคคีอ่ะ ต้องทำให้ได้เหมือนของน้องออมครั้งที่แล้วอย่างนั้นน่ะ ประมาณว่าต้องมาร่วมมือกันน่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะทำสำเร็จนะคะ นะ ถามว่าไงหรอ ถามว่า เอาแล้วทำไมคนจีนไม่ทำเองอ่ะ ต้องบอกก่อนว่า IG อ่ะ เมืองจีนเขาเล่นไม่ได้ แต่ใช่มันมีบางส่วนที่ยอมมุดดินเข้ามา แต่ว่าถ้ามันจะทำให้มันได้ผลน่ะ มันจะมีกี่คนที่มันยอมมุดดินใช่ป่ะ ส่วนมากเขาก็เป็นคนมีการมีงานทำใช่ป่ะ ที่เมืองจีนน่ะ เขาก็เล่นในเวปัว เล่นในแอปเมืองจีนเขามีไม่รู้กี่แอป ใช่ไหม เสี่ยวหงซู ต๊อกต๊อก เวปัวแค่นี้เขาก็เล่นกันไม่รู้กี่แอปต่อกี่แอปแล้วอ่ะ มันก็ต้องคนที่แบบว่า ทุ่มเทจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาถึงจะมุดดินมาหา IG อ่ะ มาหาพี่หลิงอ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะหวังอะไรกับแฟนชาวจีนนะ ตรง IG อ่ะไม่ได้ นะ อันนี้เขาก็เลยแบบ แล้วก็เขาบอกว่า แฟชั่นวีคใกล้มาถึงอีกครั้งแล้วนะ ก็ต้องเตรียมตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวแบบ พี่หลิงอ่ะ กับงานแฟชั่นระดับ global เขาก็อยากให้พี่หลิงไปถึงตรงนั้นเหมือนกันไง ไม่ใช่เอาแค่ในตลาดจีนนะ เขาอยากให้พี่หลิงขึ้น global อ่ะ แต่เขาก็แบบมาร่วมมือกันแล้วกัน อย่าเอามัวแต่ตกใจ หรืออย่ามัวแต่แบบ นั่นผิดนี่ผิด ให้รวมกันสามัคคีกันอย่างนั้นดีกว่า อันนี้แฟนๆบอกว่า จริงๆ ใช่ ฉันเห็นด้วยกับเธอ มันได้รับการพิสูจน์ แล้วก็ทำมาแล้วที่เวยปัว ต้องมีการสร้างทีม แล้วก็แบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เราไม่สามารถแบบว่าเอาแต่อยู่อย่างเงี้ยตลอดไปอ่ะไม่ได้ แต่เราทั้งหมดต้องร่วมกันทำนะ เพราะว่ารักหลิงหลิง ขอให้ทุกคนโชคดีจ้ะ ถามว่ายังไงเราก็ฟังไว้เนาะ โอ้ IG พี่หลิงใช่ไหม หรือว่าส่วนหนึ่งพี่หลิงไม่ค่อยโพสต์ IG ด้วยป่ะ หรือว่าปกติ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆรุ่นใหม่เขาก็อยู่ในต๊อกต๊อกกันอะเนาะ เขาอยู่ในต๊อกต๊อก เขาอยู่ใน X กันอะ IG ก็เริ่มน้อยลงแล้วป่ะ ถ้าเทียบกับ ต๊อกต๊อกหรือว่า X อะใช่ไหม แต่ถามว่าพวกแบรนด์ใหญ่ๆเขาก็ยังดูจาก IG เป็นหลักอะ เขาไม่ได้ดูจาก X เขาไม่ได้ดูจากต๊อกต๊อก global brand อะใช่ไหม เขาดูจาก IG อะ ไหนใครมีความคิดเห็นยังไงดีๆก็มาร่วมแชร์กันได้นะแต่เอก็ไม่รู้เพราะว่าพี่หลิงเขาก็มีทีมเขาอยู่ไงคราวนี้ในส่วนที่แฟนๆคนรักหลิงออมทำได้อะอย่างพวกเราอะไม่ได้อยู่ด้อมไหนไม่ได้อยู่บ้านใครอะไรอย่างเงี้ย ถ้ารักแล้วมีเวลาว่างใครมี account IG พยายามไปแชร์ให้พี่เขาหน่อยแล้วก็มันมีกฎของมันอยู่ด้วยนะประมาณว่าไม่ใช่แค่แชร์ไม่ใช่แค่เขียนหัวใจส่งอีโมจิเฉยๆก็ไม่ได้เดี๋ยวแอคพี่เขาจะติดเงาหรืออะไรก็ไม่รู้อีกอะมันก็ยิบยับเขียนอะไรก็ได้แบบว่ารักหลิงหลิงควงสนับสนุนตลอดไปแต่อย่า copy paste copy paste ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขียนให้มันเป็นบทความยาวๆคล้ายๆทำนองที่คุณมาคอมเมนต์ช่อง A อะแต่คุณไปคอมเมนต์ใน IG พี่หลิงอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่เอคิดว่าเป็นประสิทธิภาพมากเลยนะ แต่มันไปเขียนตรงนั้นมันไม่ได้รู้มีใครอ่านไหมอะใช่ไหม เอางี้ได้ไหมเวลา อันนี้เอคิดแค่คิดเล่นๆนะใครมี IG อยู่แล้วอะทุกคอมเมนต์น่ะที่คุณเขียนให้เออะสละเวลานิดนึงคุณก็ copy แล้วไปเพจตรงใน IG พี่หลิงด้วยเผื่อพี่หลิงได้เข้ามาอ่านได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมอะเอก็ไม่รู้เอก็ low tech เหมือนกันอะใครรู้บอกหน่อย นะ แสดงว่า IG พี่หลิงมันต้องมีปฏิสัมพันธ์ให้มากกว่านี้มี engagement ให้มากกว่านี้มันจะได้แบบช่วยดันพี่เขาอะ บางทีกลุ่ม ไม่รู้สิเราก็ไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกันเอก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ว่าจะต้องทำยังไงอะนะ engagement แต่รู้แต่ว่าแบบจะมาส่งอีโมจิเฉยๆหัวใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องเขียนอะไรยาวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สิ เนาะเดี๋ยวเราจะช่วยตั้งใจช่วยเดี๋ยวกลายเป็นยิ่งทำให้พี่เขา account ติดเงาอะไรยิ่งไปกันใหญ่ เนาะไม่รู้ว่าใครรู้อะไรก็มาแชร์กันหน่อยละกันเนาะมาสุมหัวกันหน่อยมา brainstorm กันหน่อยนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็คิดเห็นกันยังไงใครมีไอเดียดีๆอะไรจะมาแชร์มาช่วยกันนะคะดันลูกเราไปให้ไกล ไม่ได้ไล่หมายถึงว่าไปไกลสู่ระดับโลกกว่านี้นะ ก็มาแชร์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ